โอ้ก็กล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนายนะ ซึ่งในวันนี้จะไม่ใช่เทคนิคการเล่นนะ แต่คือผมจะมาเล่น Forsaken นั่นแหละ แต่ผมจะแบบก็เล่นเฉยๆอะ <laughs> เอาล่ะซึ่งเดี๋ยวผมแจ้งก่อนว่าที่ผมหายไปนานเนี่ยมันไม่ใช่เพราะอะไรนะเป็นเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยผมอะคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกแล้วคือ ก็นั่นแหละพอหาคอนเทนต์ไม่ออกมันก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะทำอะไรดีอะผมก็เลยหายไปโคตรนานเลย ซึ่งแต่ว่าระหว่างที่ผมหายไปนั้น ผมก็ดูคนอื่นเขาทำ YouTube ด้วยก็คือดูว่าเขาทำประมาณไหนกันอะประมาณนั่นแหละ ซึ่ง ก็นั่นแหละอ่ะล่ะ ซึ่งโอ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 การ์ดเอาไปโอเค ซึ่งก็จะ ก็นั่นแหละซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ก็อย่างที่ผมว่าไปนะ ซึ่งถ้าคลิปต่อไปท่านผู้ชมอยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้นะครับ งั้นก็อ๋อแล้วผมก็ลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อันนี้มันเป็นคลิปแรกของผมนะ ที่ว่าผมพากย์เสียงสดๆเลยที่ว่าไม่ได้พากย์แยกทีหลังอ่ะงั้นก็อาจจะแปลกนิดนึงนะ ซึ่งตามจริงมันก็ไม่เชิงคลิปแรกหรอกเพราะก่อนหน้านี้ผมว่าจะทำเป็นซีรีส์ Minecraft อะแต่คือก็เพิ่งนึกได้ว่าเครื่องผมมันไม่ค่อยไหวกับ Minecraft แล้วถ้าเกิดทำเป็นซีรีส์จริง ก็มันก็ไม่น่าจบอะก็เลยมาทำ Roblox ต่อเดี๋ยวเอาล่ะซึ่งเพื่อไม่ให้คลิปนี้น่าเบื่อไป ผมก็จะโอ้โอ้พอพูดไม่น่าเบื่อมันไล่ใช่ไหมใช่มันไล่จริงด้วยโบโฮโลโอเค พี่ชายเหนื่อย สวยอยู่ พี่ชาย thank you มากที่ผม โอ้ my god จะกินพิซซ่าก็ขอกันดีๆก็ได้ปะโอ้โอ้มันทำอย่างนี้เลยเหรอโอเคมันฟันไม่สวยดีมาก ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มันฟันไม่สวยดี มันฟันไม่ถูกดีมาก ไม่ดีสวยมากเออ มันฟันไม่ถูกสวยมากโอ้โหเพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย engineer AFK แน่เลยมัน AFK เพื่อนเล็งเขาเลย อ้าว <laughs> โอ้ไม่นะ แล้วมึงเห็นเวลาโอรีกลับไป40วิอีกแล้วเออ ไม่นะพี่ชายเจสันใจเย็นๆก็ได้ ถ้ากินพิซซ่าคอนดีๆสิเพื่อน เออมันไล่นูบแน่เลย นูบ ไม่นะนูบ เออ นูบอีก มันมาแล้ว โอเคมันใช้ skill พลาด ไป โอเคได้เห็นได้ตังค์ได้สวย โอเคเริ่มมาตาแรกก็ไม่ได้แย่นะ อ๋อเออว่ะมาคุยกันต่อคือผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าไอ Forsaken เนี่ย ผม ไม่ว่าคิดที่ว่าจะทำเทคนิคการเล่นของตัวละครนะ เพราะผมว่าเขาทำกันมาเยอะแล้ว ซึ่ง แต่ว่าผมก็ว่าน่าจะไม่ทำแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำนะ ก็คือ อาจทำนั่นแหละ แต่คือดู แต่ผมถาม คนดูก็แล้วกันว่าจะให้ผมทำหรือไม่ทำ ก็คอมเมนต์มากันได้นะ มารอบสอง ตัวนั้นก็คือ
I am already in your head.
เด็กเท่ พระเจ้าผมจะเด็กเนิร์ด เดี๋ยวนะ มันรีตัวแน่เลยขนาดนั้นอะหรือว่ามันออกเกมอะ พระเจ้าผมจะเด็กเนิร์ดมันอยู่นู่น เอามันขึ้นไปทำอะไรวะโอ้ หวัสดีเพื่อน โคตรเด็กเท่เลยเออไม่มี quest เหรอ ไม่นะเพื่อน แม่ง ลานพิซซ่าเถื่อนนี่ว่ะ ไม่นะ007 บ๊ายบายสวย ไม่นะ007เจ้าได้ไปไหน ไม่ดี เด็กเท่ แม่งมันสั่งร้านพิซซ่าเถื่อนทำไมวะโอ้ดูดิมันมีพิซซ่าทั้งสองคนในแบบ ก่อนทำไม โอเค sorry sorry สั่งเตือนได้เลยพี่ยายผมขอโทษ เออ มันเลิกไล่แล้วใช่ไหม เออ โอ้เอาไปเพื่อน โอ้เพิ่งเห็นครูดาว โคตรแรงอีตายแล้ว บลู ครูดาว27 วิ ขอปมยาวได้ไหม ไม่ต้องแล้วเด็กๆ
You're it.
Thank you เพื่อน เด็กๆมันไม่เท่ อันนี้มันเด็กเนิร์ดเนี่ยหรือเปล่าวะ มันคือ skin โรงเรียนใช่ไหมหรือ skin อะไรวะ เออโรงเรียนน่ะดูแล้ว พี่ยายไม่มี skill sorry ไม่นะ ไม่นะเพื่อนตายเหรอไปเพื่อน มันมาอีกแล้ว เด็กที่เด็กที่ Thank you เออ ไม่นะนูบ แล้วพิซซ่าเถื่อนนี่มาหมดเลยโอ้พี่ชายตัวโคตรแดงเลยอันนี้พี่ชายอบพิซซ่าหรือว่าโอ้ไม่ได้อบดิอ้าวโอ้ไม่ต้องแล้ว เด็กที่ ท่านผู้ชมมันมาแล้ว เอาล่ะท่านผู้ชมผมกลับมาแล้วเมื่อกี้มันมีเรื่องอะไรสักนิดหน่อยโอ้ไม่นะเพื่อนไม่ บอกว่า ไม่ต้อง เย้ โอเคกลับมาตอนชนะก็ไม่ได้แย่นะ เอาล่ะรอบต่อมาเริ่มแล้ว โอ้ my god sleeping พระเจ้าผมโดนลักพาตัวมาตอนหลับเหรอวะเนี่ย โอเค
I can't stop winning. I can't stop winning.
เพราะว่าขนาดนี้มันไม่น่าจะความฝันแล้วแหละ มันจะไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม โอ้ แป๊บหนึ่งนะแล้วคือรอบนี้ไอ้แก๊งรักเด็กมันอยู่ไหนวะ มาเฟีย ไม่ดีมันคือแก๊งรักเด็กนี่วะเพื่อนแล้วเจ้าเก็บได้ไงวะเอา เขาดูกระต่ายกินมาต่อหน้าต่อตาผมเลย ไม่นะแก๊งรักเด็กมาแล้ว แก๊งรักเด็กมันมาแล้วไม่นะเชเลกี้ แก๊งรักเด็กอู โอเคระหว่างนี้ skill cooldown รีบทำ quest ก่อนดีกว่าเอาผิดสีนี่หว่า
ほらどうした。終わらせてやる。
อ๋อแก๊งรักเด็ก เอาไป ไม่นะแล้วเมื่อกี้มันมีคนเจ็บแล้วอ่ะ แล้วเมื่อกี้เชเลกี้ไปแล้วเชเลกี้เสียเลือดอีกแล้วอ่ะ
悪く思うなよ。どうした。来いよ。
แก๊งรักเด็ก ไม่นะเอเลียส ไม่นะท่านผู้ชมมันมากันอีกแล้ว ท่านผู้ชม มาแล้ว เมื่อกี้มีธุระไปทำนอกบ้านนิดหน่อยแต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว แล้วก็รอเกมเริ่มเหมือนเดิม โอเคเริ่มแล้ว1-1อย่างนั้นเหรอ โอเคผมต้องมาดวลกับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดียวถือดาบกู แต่ผมไม่ดวลไงแล้วผมแค่ส่งพิซซ่านี่ โอเค Siren Head ท่านผู้ชมผมเจอ Siren Head โอ้ย เพื่อนฟันได้สวย thank you มาก โอ้ย โอเค วันหนึ่งนะเพื่อนเจ็บเหรอเมื่อกี้ แล้วคือเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย นั่นเปล่าวะ นั่นไงเชฟ เชฟ อ้าว แล้วคืออีกคนหนึ่งตายเหรอเพิ่งเห็น เอ้า อะไรเนี่ยมาคุยเรื่องเชฟกันเหรอ แล้วคือมันไล่ใครอยู่วะเนี่ย ไม่ไล่เอเลียส มันก็มันแค่เอเลียสอะ what the มันไล่อีกคนหนึ่งอยู่เปล่าวะ เดี๋ยว โอโยเพื่อน โอ้ มัน 1x1 เขาน่าจะน็อกไปแล้วแหละทุกคน ใช่แล้ว ผมว่าเขาน่าน็อกไปแล้วแหละขนาดเนี้ย โอ้ เขาน็อกไปอะท่านผู้ชม ตอนแรกคิดว่ามันจะอะไรกว่านี้ซะอีก ต่อไปใครเป็นวะ โอ้ จอห์นโด ลืมแล้ว จอห์นโดเป็นด้วย What <laughs> มันมาขึ้นอะไรวะนั่น โอเค จอห์นโดเป็น โอ้โดนลิงใช่ไหม ตายแล้ว นั่นไงโดนยิงโดนยิงด้วย โอ้โอ้ช่วยด้วย ไม่ได้ช่วยด้วย บร วันนี้วันนี้วันนี้วันไม่น่าเชนโดนอีกเหรอ เชนอยู่ไหนแล้ววะ โคตรน่ากลัวเลย โอ้มันอยู่นี่เหรอ แล้วคือเชนหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย โอเคเชนโดนฮิวแล้ว เพื่อนเอาไปก่อน โอเค ขอตู้ไฟเอาสแต็กหน่อยดีกว่า อ๋อโอเค โอ้ยเราคือโอ้ไม่นะกัดสาหัสเดี๋ยวเพิ่งเห็น ไม่นะกัดกระต่าย โอ้แล้วเชนโดนอีกเหรอ อ๋อเดี๋ยวเชนตายเหรอ เราเหลือแค่เอเลียสกันหมดแล้วเอาไงเดียวมันฮิวกันเองน้อยด้วยสิ เออว่ะแล้วมันเอา skill 2ไม่ได้นี่ว่ะถ้า เราฮิวเอเลียสด้วยกันเองอ่ะมันจะไม่ได้ skill 2โอ้โอ ไม่น่าเบื่อจะไม่มี cooldown โอ้โอ โอเค มันไม่เห็นดี แต่ว่าอีกคนหนึ่งโดนเล่นอยู่อะรู้สึกโดนเล่นจริง โอ้ โอ้ ไม่นะ โอ้ โอ้ หนีก่อนดีกว่า เออ ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าปลอดภัยแล้ว เออ นั่นไงจริงด้วย ยังแค่ผมกับอีกคนหนึ่งที่เวล 75 เออ ไม่นะ เขาวิ่งไปบนนั้นเหรอ เออ เอาไงดีวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเดี๋ยว โอ้ ไม่นะ ไม่ โอ้ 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 เออ ท่านผู้ชมมันมาแล้ว เออ โอ้ มันมาแล้ว ไม่มีอะ สวย โอ้ย วิ่งก่อน วิ่งก่อน เออ เอาไงดีวะ มันติดหนาม จังหวะนี้แหละ มา โอ้ย เดี๋ยวมาตามทันเหรอ โคตรเร็วเลย เอามาดิ โอ้ย โดนเหรอ มันเสกโดน หนึ่งวิ โอ้ โอเค ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละ ซึ่งใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ซึ่งก็มีแค่นี้แหละ ก็คือผมมาเพื่อบอกด้วยว่าผมยังอยู่นะ แค่แบบไม่มีคอนเทนต์นั่นแหละ ซึ่งผมไปแล้วนะ บาย See you next time.